Susun.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Kat Rmethyst นะคะ The Sims four Playing with Legacy ใน Special Event ของ Blast from the Past อิงจากเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะ ของ episode ที่ ยี่สิบสอง เราจะต้องมีภารกิจในการไป report นายเอมิดนะคะ ที่ให้คุณพ่อเนี่ย <coughs> มาเล่นเกมตัว Sim Archive ค่ะ Volume โฟร์ แล้วก็ไปเจออีเมล address ของโจรนะคะ โจรขโมยเวลา เราก็เลยจะนัดอีมิดเนี่ย report เขาค่ะ โดยที่ครั้งนี้แคทจะให้ภารกิจกับโบทานี่นะคะ ลูกคนโตค่ะ ในการรายงานภารกิจ ระหว่างนี้คุณแม่ก็มีนัดเพื่อนนะคะ
Rongi? D Z Bobna.
ก็คือ นายมอร์กินเอมเบอร์นะ
Ah.
เป็น magician ค่ะ มาประลอง
Exenoy Zons?
magic ด้วยกันนะคะ
Yibs, Chuba.
Wasusa.
ให้คุณแม่ได้ฝึก magic บ้างนะคะ คุณแม่หมอพีของเรา
Doba Harthin.
Mumf Quarb. Oh, uh,
Agonal.
Yibs. Uh, Jabin.
Naya.
Aspa.
มาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง
Rabayo Rimius! Free. Oh! Rimius! Newfum Jerfmio!
คุณแม่ก็แพ้ไปค่ะ หมอ หมอกินก็ชนะนะคะ
Flish?
ในระหว่างนี้นะคะ
Kendo.
ตัว mission เราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ mission ใหม่ขึ้นมานะคะ ในหัวข้อของ Hidden Motive เนาะ ก็คือ send a time travel email to the thief อ่ะ ได้ mission ใหม่ละ
Yarba Longsu.
แล้วก็มี pop up
Love it.
งานของน้องประทีปขึ้นมานะคะ ในชมรมนักแสดงนะ
Close.
Oh.
เมื่อสักครู่นะคะ
Tariq, Ralph.
เดี๋ยวให้คุณแม่ไปผ่อนคลายจิตใจนิดนึงนะคะ หลังจากประลองเสร็จน่าจะมีแบบกริ้วๆอยู่ให้ไปทำสวน
Ah. Hakyoin Mimla?
<laughs> น้องเอ่อพอลลี่กลับมาจากทำงานพอดีนะคะ
Kibaya. Uh.
โอเค
Posa Bab.
ก็ มันจะมี mission ของ อี เอ อยู่นะ แคทก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ สั่งพิซซ่านะ Delivery ค่ะ
Oh, and Aura.
แล้วตอนนี้ก็ให้โบทานี่นะคะทำการต้อนรับแขกค่ะ อีมิดของเราอยู่ ส่วนประทีปก็กลับมาแล้วเนาะ จาก
Brie.
ชมรมนักแสดงค่ะ เหมือนกับ wants ของตัวประทีปเองเนี่ยคือ listen to the music deeply นะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องมาทำค่ะ เพื่อที่ aspiration น้องจะ เอ้ย เอาค่ะ wants ของน้องนะคะ จะได้ point ตัว satisfaction ค่ะ คุณแม่วันนี้เดี๋ยวมีงานไป ไล่ผีนะคะ น่าจะเริ่มในตอนช่วงสามทุ่มค่ะ นายอีเมลเข้ามาเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ น้องโบทานี่เรานะคะมาทำ mission ส่งอีเมลให้กับ thief นะคะ
Mmm. Zoibam. Oh.
อ่ะเราได้ Simoleon Point มา น่าจะเป็นออเดอร์พิซซ่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้จะเป็น mission ของ Blast from the Past นะ เราได้เค้กแล้วค่ะ birthday birthday cake อ่ะ มาโฟกัสที่โบทานี่นิดนึงนะคะ
Oh. Huh?
ในระหว่างนี้น้องประทีปก็มาคุยพูดคุยกับพี่สาวนะคะ
Uh-huh.
Hey boy.
อืม น่ารักค่ะ
Eh, sure, sure.
เดี๋ยวให้ประทีปช่วงนี้
Yumba hey,
ดูฟันน้อยลงนะ
Yumbala.
เดี๋ยวให้น้องไปเล่นกีตาร์ค่ะ
Easy.
Oh.
แล้วก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยค่ะ เราจะต้องไปเอ่อทำ mission ต่อไปเลยนะ Retrieve the thief's letter from the mailbox นะคะ ก็คือไปรับอีเมล รับจดหมายเนี่ยของนายขโมยเนี่ยเขาตอบกลับมานะ เดี๋ยวให้โบทานีเดินไปรับเนาะ คุณพ่อกลับมาแล้วค่ะ กลับมาด้วยอารมณ์ที่ tense นะคะ ทำงานเนาะ ต้องการ relax พ่อก็เดินไปเสื่อโยคะโดยอัตโนมัติค่ะ read แล้วเรียบร้อยนะคะะได้รับได้รับแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ read จดหมายของขโมยคนนี้นะคะนักขโมยเวลา อ่านแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ซึ่งตัวเนื้อหาเนี่ยก็ The Thief เนี่ยค่ะสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นเป็น the good thief เป็น thief ที่เขาเรียกว่าอะไร I have the right intention หมายความว่าต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องเนาะผิดวิธีการหน่อยละกันเนาะมันเป็นกับทำให้มันมีเศษเสี้ยวของตัวเวลากระจัดกระจายที่นายอีมิดเขากังวลในช่วงแรก จาก intention ของโจรอ่ะเขาก็คืออยากจะเก็บรักษาตัวสมบัติเหล่านี้เอาไว้ เพื่อให้มันมันอยู่จากจากอดีตเนี่ยอยู่จนถึงปัจจุบันไปจนถึงอนาคตไปตลอดกาลเลยอะไรประมาณนี้นะคะ Simoleon มานะคะ น่าจะได้มาจากอะไรเนี่ย เป็นของ อี เอ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้โบทานี่มาพักทำงานกันหน่อยนะคะ Write Product Report นะคะ งานของฝั่ง Engineering ก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับ mission ของ week week ที่ สี่ แล้ว น่าจะเป็น
Haga Fruge.
สี่จุดหนึ่ง นะคะ ของ Blast from the Past ค่ะ
Uh, Gorba.
อันนี้ก็คุณแม่ปัทมานะคะ ยืนพูดคุยกับน้องโบทานี่ของเราอยู่ค่ะกระชับความสัมพันธ์อันดีนะคะ
Pro.
ระหว่างพ่อแม่ลูกของครอบครัวเขาอุ้ยน่ารักกอดกันด้วยนี่แค่ไม่ได้สั่งนะ
Ah, Polino.
ซิมทำกันเองนะทุกคน อ่าแล้วคุณแม่ปัทมาก็ลงมาคุยกับโบทานี่ด้วย
Bobsy, Nabora,
โบทานี่ตอนนี้ก็กำลัง
Shazzle?
ทำงานอยู่นะคะ
Fushi Fuasa.
เหมือนคุณแม่แบบเออ
Valley Prubara.
น่ารักนะ
Sarnake Belindi.
อ่ะพอคุณแม่เดินมาพูดเราก็ช่วยค่ะ
Ah! <laughs>
ช่วย ช่วยบทสนทนาให้มันดำเนินต่อไปนะ
Yalip, Varobi Muma. Oh, Zagu Warba. Uh? Vine. Floopy. Uh, Fibweni Datsu.
Ah.
Wibs. Vina Garza. Fwib. Ah. Imbatu! Yoba.
เมื่อกี้เอ่อพอลลี่เข้ามานอนนะคะ แล้วเห็นคุณแม่ใช้เวทมนต์ตกใจตื่นอีกรอบนึง
Upland. I.
<laughs> อ่ะนอนต่อไปลูก คุณแม่คุณแม่ใช้เวทมนต์นะคะ ทางไกลในการทำความสะอาดส้วมค่ะ เมื่อเมื่อสักครู่ถ้าเกิดใครมองเห็นไม่ทัน
Bifala Narba.
อ่ะ ภารกิจนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ ทางโบทานี่เป็นคน เอ่อ ได้พูดคุยได้อ่านอีเมลละ แล้วก็เราจะต้องไปบอกนายอีมิดนะคะ about the intention แท้จริงของ thief คนนี้นะ อ่ะ คอมพังด้วย ก็เดี๋ยวให้โบทานี่มาซ่อมนะคะ อ่ะ ประทีปตื่นมาทำการบ้านลูก อันนี้คือเช้าถัดมานะคะ เมื่อคืนน้องเหนื่อยเนาะจากชมรม แล้วก็แคทก็เลยให้น้องแบบเออดูแลตัวเองแล้วก็นอนค่ะ จะทันหรือเปล่า เพราะว่าเข้าเรียนแปดโมงนะ อ่ะ ตอนนี้ตีห้า ทำการบ้านไปลูก พอลลี่นะคะ ตื่นมาทำอาหารค่ะ
Sul. Ah. Yomish. <laughs> Shabini. Oh. Oh. Palingo. Huh. Ah. Uh-huh.
อันนี้ให้ดูโมเมนต์พี่สาวน้องสาวคุยกันนะ ให้พี่น้องพูดคุยกันนิดนึงนะ
Finib Nitva.
โบทานี่กับพอลลี่ค่ะ
Oh, Pempini. Yeah, Nibs. Usined Pandole. Ah. Oh. <laughs> Ulak Shusha. <laughs> Yumful.
<laughs> Kurgadon Yadavel.
ในระหว่างนี้นะ แคทอยากจะให้ตัวพอลลี่ได้มาฝึกขัดเกลาการเจียระไนเพชรนะคะ น้องมี skill ด้านนี้อยู่เนาะ ก็ว่าจะให้พอลลี่มาทำเครื่องประดับให้คนในครอบครัวหน่อยนะคะ เอ่อ เลือกเป็นต่างหูละกันค่ะ metallic เป็น silver ธรรมดาละกัน สร้อยเงินเนาะ ส่วนคริสตัลที่จะใส่ค่ะ rainbow ละกันนะคะ
Bucci P G.
โอเคค่ะ
Oh, Dummies Yeshla.
ไอ้คุณแม่ก็
Hibbs.
ขึ้นมาพูดคุยกับน้องประทีปนะคะ
Bow. Oh,
ที่เพิ่งทำการบ้านเสร็จไปแล้วก็มาชมน้องค่ะ
Shaylee.
เออเก่งมากเลย รับผิดชอบการ
Hey, Kimba!
บ้านตัวเองเนาะ
Woo!
อืม
Guma Zanks.
Ah.
นี่จะได้เห็นโมเมนต์ลูกชายนะคะ
Kusarangoya Scoof.
กับคุณแม่
Barangi? D Z Bobna.
Oh, Moosh Pepso.
คุณแม่คือขึ้นมานั่งใกล้ๆเราคุยกับลูกเองนะ แคทไม่ได้สั่งซิมนะ มันเป็น เอ่อ เอ ไอ ของเกมเองเลยอะ โอเคค่ะ ประทีปลงมาเต้นกับคุณพ่อแป๊บนึงไปทำงานละ เอ้ยไม่ใช่ไปเรียนนะคะ อ่า เดี๋ยวทุก ทุกคนจะเริ่มแยกย้ายไปทำงานละ ใครจะเป็นคน tell อีมิดดี แคทจะให้ทั้งพอลลี่แล้วก็โบทานี่นะ work from home กันละกัน อ่ะ ให้โบทานี่นะคะ call นายอีมิดมานะคะ เพื่อมา tell เมื่อเพื่อมาบอกถึงความจริง มีเพียงหนึ่งเดียว ค่ะ คุณพ่อมา laundry นิดนึงสิ ส่วนคุณแม่เพิ่งกลับมาจาก ไล่ ไล่ ไล่ผีนะ เดี๋ยวให้คุณแม่มาพักค่ะ เนี่ยให้ใช้เวทมนต์นะคะ เดินทาง transportation มาเลย แล้วก็ไปนอนค่ะ ในเมื่อเรามีพลังเมจิก เราก็พยายามใช้นะคะ ขัดเกลาค่ะ เพื่ออนาคต คุณแม่ไปประลองจะได้ชนะอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ อีมิดมานั่งรออยู่ที่หน้าบ้านแล้วค่ะ ไป เราไปทำภารกิจ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่ามันชื่อภารกิจ The Good Thief นะ สุดท้ายของ The Blast from the Past แล้วค่ะ ทุกคนใกล้จะเสร็จเสร็จสิ้นแล้ว แล้วเราก็เห็นพิซซ่าที่เราสั่งมาอยู่หน้าบ้าน เออ แคทลืม ลืมเอาพิซซ่าเข้าบ้าน เอาไปขายดีกว่าค่ะทุกคน ได้เจ็ดสิบเหรียญ คุณพ่อออกมาตากผ้านะ เหมือนจะมองขึ้น pop-up เป็นน้องโบทานี่นะ อ่า โบทานี่โดนโปรโมทแล้วค่ะ เอา แต่งตัวไม่เรียบร้อยหรอ เรียบร้อยค่ะ ก็โบทานี่ทำการแจ้ง intention ของ thief ให้กับนายอีมิดแล้วนะ แล้วก็ถึงเวลา say goodbye to อีมิดค่ะ
Uh-huh.
Slochin. <sighs> Whoa, para.
ทุกคนเสร็จแล้ว Event complete ค่ะ ก็นายอีมิก say thank you นะคะ
Quapagla Vimo?
เอ๊ะ แต่ว่าปูทานี่เป็นคนทำภารกิจนะ
Ah, Chilu.
Ah.
แต่ thank you to ทันชิต เดี๋ยวฉันก็อาจจะต้องเอ่อ
Bala Narble.
heading back หรือก็คืออาจจะกลับไปหรือ forward เนี่ย มีความงงนะคะว่านายอีมิดเป็นคนจากอนาคตหรือจากอดีตกันแน่เนาะ ซึ่งตัวเขาเองก็ confuse กริวชิตเยียวยาหัวใจ โอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะสำหรับอีเวนต์ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปของ Cat นะคะสำหรับ The Sims four Legacy โดยอีเวนต์พิเศษก็คือ Blast from the Past นี้จนจบ คลิปถัดไปนะจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวไหน แล้วเราจะจะมาเจอกันค่ะ See you in the next clip. Thank you for everyone to watching my clips about the Sims four playing. Bye bye.